ยังคงอยู่กันที่กิจกรรมปลูกป่านะคะ แต่ว่าไปกันที่จังหวัดแพร่ค่ะ โดยจิตอาสาพระราชทานและประชาชนอำเภอหนองม่วงไข่ ได้นำต้นโพและต้นไทร เก้าสิบเอ็ด ต้น ขึ้นไปปลูกบนยอดเขาม่อนเทวดา ป่าชุมชนห้วยเมี่ยง ตำบลวังหลวง เนื่องในวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคมค่ะ จิตอาสาพระราชทานหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชมรมกำนัน ผู้นำท้องถิ่นนะคะ ตัวแทนประชาชนทั้ง หก ตำบลของอำเภอหนองม่วงไข่ และชมรมรถยนต์ออฟโรดแก่งเสือเต้น ได้ใช้รถยนต์ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ไปจัดกิจกรรมจิตอาสาปลูกป่านำต้นโพและต้นไทรค่ะจำนวน เก้าสิบเอ็ด ต้น ขึ้นไปปลูกบริเวณยอดดอยม่อนเทวดาป่าห้วยเมี่ยง ป่าชุมชนห้วยเมี่ยงตำบลวังหลวงโดยมีนายวิทิตเที่ยงไทย นายอำเภอหนองม่วงไข่เป็นประธานในพิธี ภายใต้กิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคมค่ะ
คุณผู้ชมครับป่านี้เป็นป่าชุมชนแห่งแรกในพื้นที่ของจังหวัดแพร่ครับที่ปลูกป่าด้วยต้นโพและก็ต้นไทรซึ่งเป็นไม้ไม่นิยมตัดมาใช้ประโยชน์แต่เติบโตในธรรมชาติได้ดีครับส่งผลให้ชาวบ้านในพื้นที่ครับสามารถทำมาหากินในป่าธรรมชาติได้อย่างยั่งยืนครับ
ค่ะพื้นที่ก็เข้าไปน่าจะค่อนข้างลำบากนะคะก็มีพี่ๆจากชมรมออฟโรดนะคะนำต้นโพและต้นไทร
ครับ อืม ครับ
เก้าสิบเอ็ด ต้นไปร่วมกันปลูกภายในพื้นที่ค่ะ